ให้ร่างกายมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอเราทรงประทานริสกีให้กับบังฮาดีบังฮาดีเป็นคนดูแลก่อสร้างนะ ช่างเขารับเหมาเท่าไหร่แปดล้าน บังฮาดีบอกว่าสองล้าน หลังเนี่ยบังฮาดีบอกสองล้านทำเสร็จ ออกไปเองเท่าไหร่ไม่รู้นะครับอ่ะคุณแม่ สวัสดีลูก อ่ะหนูลงไปเลยแล้วไม่ต้องมาวนรอบสองนะลูก อย่าทำเหมือนพวกคนข้างบนนะ <laughs> อ้าว อ้าวหนูต่อมา ได้ซองไปแล้วไปให้มะเลยนะมะใครมะมันนะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน <laughs> อ้าว
ให้ใครให้ม้าให้ป๋า
อ้าว อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีจริงๆนะครับ
ให้ใคร ให้ใครให้ม้าให้ป๋า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ใคร
ตาผู้ชายมาข้างหลังเลยลูก บางคดีจะมอบเลยให้แม่มอบ ให้แม่เลยนะอ่ะ